วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญเพจกกอกนะคะ นี่นะคะ มาดู บรรยากาศยามเย็นนะคะ หน้าองค์ปู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ รอดูลำอยู่นะคะ มีข่าวว่าจะลำตอน สิบแปดนาฬิกานะคะ ตอนหกโมงนะคะ ก็เลยรอนะคะ สาววิเทศเพิ่งออกมานะคะ ไปวันนี้ไปหาหมอมาค่ะ วันนี้ไปไปคิดถึงคุณหมอนะหมอนัดก็เลยไปหาหมอนะคะ วันนี้ ไปหาหมอแล้วก็ ไปแวะดูแกะดูแพะดูป่านะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ นี่นะคะ บรรยากาศหน้ารานปู่ก็จะประมาณนี้ ยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์ก็ตกดิน
อ่ะสายซับเด็ดพอ
มันจะเปลืองแบตใช่ไหมพี่ เปลือง
ก็เราไลฟ์ชั่วโมงสองชั่วโมงยาว
อ๋อ หนูยังเลยค่ะ ค่ะ จะถึงอาทิตย์แล้วนี่ ค่ะกดอยู่ กดเรื่อยๆ วันหนึ่งกดหลายรอบ อ๋อค่ะ เพิ่งได้พันพันกับอีกหนึ่งร้อยคนนะ มันไลฟ์สดได้เลยไม่ได้
ได้ผ่านพันแล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ได้แต่ต้องรอเวลาที่เขาให้เราไลฟ์
อ๋อเหรอ อ๋อ พอมันไลฟ์สดได้แล้วก็เสร็จแบบไลฟ์ข้ามป่าข้ามดงข้ามวันข้ามคืนเนาะไลฟ์เล่นไปเนาะดูไม่ดูก็แล้วแต่
แค่
เอฟ ซี เนาะ
ค่ะก็เราไม่มีเหตุการณ์ก็ไลฟ์ไปแบบนี้แหละ
อืม
แต่ถ้ามีเหตุการณ์ก็จะคนก็จะเข้ามาดูเยอะ
อ๋อ
แต่แม่ดาเนี่ยไลฟ์ทีไรก็ไม่เกินสิบห้ายี่สิบบางทีก็มีห้าคนหกคน
แต่ยังไม่มีรายได้ใช่ไหมตอนนี้
มีแล้ว
อ๋อเหรอ
เปิดสร้างรายได้แต่ว่ายังไม่ไม่ได้เงิน
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อกำลังสะสมเหรียญอยู่
จ้ะ
เอาผู้ติดตามได้ป่ะ
ผู้ติดตามก็สี่พัน
โอ้ยได้เยอะกว่าหนูเยอะหนูเพิ่งได้
ได้เยอะเยอะผู้ติดตามแต่ว่าคนดูให้เราน่ะน้อย
หนูเพิ่งได้พันคน
อ้าว
<laughs> ปีไหนหนูจะได้เหมือนกับแม่ดาสักทีเนาะ
ได้ผู้ติดตามเยอะแต่ก็เป็น เอฟ ซี ของช่องใหญ่ทั้งนั้น
อ๋อเหรอ
ค่ะ ก็เอฟ
เขาก็ไม่ค่อยดูเราเหรอ
ซี ค่ะ เอฟ ซี ช่องใหญ่ที่เราไปฝากช่องเขาก็กดให้กดติดตามให้
ค่ะ
ค่ะ เราไม่มี เอฟ ซี ของเราจริงๆที่เราหาเองไง
อืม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 
เราเป็นแค่ ฝาก ช่องใหญ่ๆ
ค่ะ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 
ก็จะมี เอฟ ซี ใหญ่ที่เขามากดติดตามให้เรา แต่เขาก็อยู่ช่องใหญ่ของเขาประจำอยู่แล้ว
อ๋อแต่เขาก็แวะมาดูให้เราอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมเด้อมา มามากดติดตามสาววินเทจกกอกหน่อยนะ สาววินเทจกกอกยังไม่มีผู้ติดตามเลย เอฟ ซี ก็มากดให้หน่อยนะ ให้สาววินเทจลืมตาอ้าปากให้หน่อยนะคะ
ค่ะ มันเข้าอยู่บน แบตเตอรี่ค่อยเข้าอยู่บ่
ทำไมไม่ขอขอเสียบของพี่หนูนานะลองดู
ไม่ของไม่ได้
แม่ดาไม่มี power bank บะ
มีแต่ไม่ได้จะเสียบอันนี้ไว้
อ๋อ
เข้าอยู่มั้งเนาะ
หนูนี่ไม่รู้จะไลฟ์เป็นหรือเปล่าพอไลฟ์ใจจริงๆมันไลฟ์ไม่ได้ยากใช่ไหม
ไม่ยากวินเทจเก่งอยู่แล้ว
อุ้ยหนูอ่านหนังสือได้แต่หนูยังไม่เคยทำไง
เก่งอยู่แล้วส่วนมากคนที่เก่งน่ะไปไว
เหรอ
ที่แม่ดาแต่ไปช้าเพราะว่าแม่ดาอ่านหนังสือไม่เป็น
อ๋อ
ทำอย่างอื่นก็ไม่เป็น
ทำหน้าปกหน้าปกเป็นไหม
ไม่
เอาหนูทำเป็นหน้าปกทำเป็น
ก็นั่นแหละเดี๋ยวจะไปไว คนที่เขาทำเป็นน่ะไปไว
อ๋อ
เห็นคน เห็นคนที่เขามาทีหลังเขาก็ไปพวดๆเพราะว่าเขาทำเป็น
อืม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 
ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะแบบ เหมือนคนที่อะไรนะ ที่คนที่มาทีหลังเขาก็เพิ่งมาแต่เขาไปพวดๆเพราะเขาคุยกับ
อ๋อ
เอฟ ซี ได้แล้วเขาก็ทำปกเป็นทำโน่นทำนี่เป็น เราก็งงงะอยู่
อืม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 
ทำอะไรไม่ค่อยเป็น เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆอ่าน ค่อยๆหัดเขียนหัดอ่านไปเรื่อย
ค่ะ หนูน่ะอ่านได้อยู่ พอได้ค่ะ
ๆอ่านยังไม่ค่อยได้เลยนะคะ อ่านหนังสือ อ่านหนังสือก็ยังไม่เป็น
นี่นะคะบรรยากาศหน้าลานปู่นะคะยามเย็นนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ องค์ปู่นี่สวยงามมากๆนะคะมีภูข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะคะ นี่นะคะโอ้บันบังต้นไม้ใช่ไหมนี่สาววิเทศจะออกไปให้ดูนี่นะคะ ประมาณนี้แหละ สาววิเทศมานั่งอยู่กับต๊อบพี่หนูนานะคะ มานั่งหลบแดดหลบฝนนะคะเพิ่งมาจากหาหมอนะคะก็เลยมานั่งมาถ่ายมาลงคลิปนะคะ มาถึงก็ได้คลิป อันหมาวินหมาสาววินเทจนะคะอีเตี้ยนะคะ ก็หยอกกันจูดีดูดีกันกับหมาพี่หนูนานะคะ กับอีเปรี้ยวนมเปรี้ยวนะคะ หมาสาววินเทจเนี่ยชื่อ อีเตี้ย นี่นะคะองค์ปู่นะคะหลังยามเย็นนี้ก้อนเมฆข้างหลังนี่สวยมากๆแล้วนะคะ องค์ปู่นะคะ เอฟ ซี ท่านไหนอยากขอพรองค์ปู่ก็ขอได้เลยนะคะดูคลิปแล้วก็ขอไปได้เลยนะคะ ขอพรได้เลยนะคะขอพรจากองค์ปู่ได้เลยนะคะองค์ปู่ปาริจิตนะคะ นี่นะคะสวยงามมากๆบรรยากาศยามเย็นนะคะ นี่ก็บรรยากาศยามเย็น
ลงคลิปก็ช้า
นั่นบอก แล้วแม่ดาใช้เน็ตอะไร
รายเดือน
เดือนละเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยยังช้าอยู่บ่
สามร้อยสองเครื่องก็หกร้อยบวกค่าตลาดอีกหกร้อยเป็นพันสองแต่ละเดือน ไม่รวมค่าน้ำมันอีก
อืม ก็จากนี้ไปบ้านไกลไหม
ไกล น้ำมันต้องวันละ
อ๋อเหรอ
วันละสี่สิบ
เอา เหรอ
น้ำมันรถ หมด
ตรงไหนช่องของแม่ดาตัวไหนตัวนี้เหรอ
จ้ะ
อ๋อ ทำไมไม่ทำแบบอยู่ได้เลย
อ้าวไม่มีทุน
อ๋อเหรอ
จ้ะ
ถ้าหนูมีทุนเนี่ยเรามาทำร่วมกันไหมแล้วเราก็อยู่ด้วยกัน
เออยังไม่มีทุนเราไม่มีทุนนี่ก็ยังหาเงินจ่ายค่าเน็ตค่าน้ำมันรถค่าตลาดอยู่เลยเพราะว่าเห็นว่าตลาดเรายัง
ไม่ถ้าหนูถ้าหนูมีทุนเราทำร่วมกันไหมแม่ดาก็มาขายของอยู่หน้าบ้านหนูก็นอน
อืม ตลาดเรายังไม่มีอะไรเลยยังไม่มียังไม่ได้ขายอะไรเลยตลาดเราก็ แสดงว่ามันเข้าอยู่